สวัสดีครับ วันนี้ nontok อยู่ที่ ID Surf 322 นะครับ เป็น ID ที่เขาฝากผมไว้นะ ID นี้ เขาหาผู้สืบทอดอยู่ แต่มีคนอยากได้แล้วแหละ ก็เดี๋ยวรอดูเขาอีกที อาจจะเปลี่ยนมือ อาจจะไม่ใช่ผมรีวิวแล้วนะครับ คราวหน้า <laughs> ก็วันนี้จะมาเล่นทีมนี้ให้ดูฮูป้า ฮูป้าจะทีมยังไงฮูป้า Master เนี่ยนะ ที่เห็นกันเยอะๆก็คือยืนกับเจโนเช็ค Master เนี่ยนะ ข้อดีของการยืนกับเจโนเช็คเนี่ยนะ มันอยู่ตรงนี้ นี่มี buff ก็คือตัวฮูป้าเนี่ยมันรับ buff ได้ทุก buff นะครับ ทุก buff เลยนะครับ ของตัวฮูป้านะ วันนี้เวลามีค่อนข้างน้อย ก็เดี๋ยว ไว้คลิปหน้าแล้วกันนะ ผมจะมาอธิบายเรื่อง skill ของมันแล้วกันนะ ก็หลักๆเลยที่ยืนกับเจโนเช็คนี่นะ เพราะตรงนี้ เพราะ buff ของมัน ตรงนี้มันจะให้ผลคล้ายๆกับThunder นะครับ ก็คือโจมตีเดี่ยวแต่ ตัวข้างๆได้ผลกระทบ damage ไปด้วยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับ buff เจโนเช็คนะครับ มาอ่านกันได้นะครับ เดี๋ยวจะไปลองให้ดู ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ใส่กันเยอะๆก็เป็นหนูชมพูตัวหนึ่งกับตัวนี้นะโซลาร์มาสเตอร์โซลาร์มันดีตรงที่ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะตีเบิ้ลไม่ได้นะครับสำหรับโซลาร์นะ แล้วก็ถ้าโซลาร์ได้เปิด buff อีกฝั่งหนึ่งจะเปิด buff ไม่ได้นะครับ เป็นบังคับโจมตีนะครับ ออกได้แต่ skill โจมตี <coughs> ตรงนี้นี่นะ ก็ถ้าใส่หนูชมพูเดี๋ยวดูก่อน ID นี้มีหนูชมพูป่ะมีเดี๋ยวจะลองให้ดู เดี๋ยวลองหนูชมพูก่อนนะ เอ้ยกดผิดลองที่โหมดเดิมนะครับ เดี๋ยวลองหนูชมพูก่อนเนาะ แล้วจะลองที่ auto ก็ตัวหลักจะเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็ใส่หนูชมพูเข้าไป หนูชมพูเนี่ย มันจะทำให้เพื่อนในทีมสามารถใช้ ulti ได้เลยนะครับสำหรับหนูชมพูนะ แต่ตรงนี้เราต้องประเมินของเราด้วยนะ ว่าตัวเราสามารถใช้ damage ปิดเขาได้ไหม อันนี้ผมใส่เลจินะ เดี๋ยวว่าค่อยมา test ตัวช่วยโวคาเนียนอีกทีหนึ่ง นี่นะครับเห็นไหมมันจะดึงใช้ ulti ได้เลยเห็นป่ะ ก็สำหรับหนูชมพูผมแนะนำให้ใส่เป็นเซต โฮโอนะ แล้วก็ทำให้มันตายยากไว้ เพื่อเราจะใช้ ulti ได้ ตลอดนะครับ แล้วก็มีอีกเซตหนึ่งก็คือใช้โฮโอยืนเพื่อกันหนูชมพูมันตายนะ buff อมตะ ของโฮโอช่วยได้เยอะ เนี่ยเห็นไหม ulti ขึ้น ต้องลอง ย้อนกลับไปดูได้นะครับเดี๋ยวเวลามันจะไม่มี ก็สำหรับฮูป้าก็ยังเป็นฮูป้านะ damage วิวามาก ก็ถ้าใช้หนูชมพูแบบนี้มันจะใช้ ulti ได้เรื่อยๆนะครับ แต่มันจะลดเลือดของหนูชมพูลงนะ ลดเลือดจนมันตายได้ อันนี้ลองใช้ ulti ก่อน ไปไวมาก <laughs> เจเช็คไม่ได้ buff เลย ก็คุณสมบัติของเจนเช็คอย่างแรกเลยก็คือดูดตีนนะครับแล้วก็เอาไป buff ให้ฮูป้าด้วย ประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่คิดจะ ยืนกับหนูชมพูอ่ะ อย่าลืมดู damage ตัวเองด้วยนะครับว่าสามารถ ปิดเขาได้ไหม ถ้าปิดเขาไม่ได้โดนเขาสวนมาก็จะลำบากอยู่นะครับ นะฮูป้ายังเป็นฮูป้านะ ตัวเติมมันดีแบบนี้แหละ <laughs> ถ้าทางจะไปได้ไวอยู่นะ เดี๋ยวก็ ไปลองกับเพื่อนอีกทีแล้วกัน จากนั้นถ้าจะดีกว่าเพราะอย่างนี้มันโกรธมันเต็มอยู่แล้วไง ดอกแรกดันไป auto ไว้ นี่เห็นไหมอันนี้เราจะได้ buff แล้ว เห็นนะ buff แมลงบ้าบ เนี่ยฮูป้าได้ buff แล้วเห็นไหม แต่ก็จะโดนเล็กล้าง buff นะครับ เนี่ยเห็นนะ ulti ขึ้นอีกแล้ว เห็นนะ แล้วก็กด ulti เข้าไป กด skill Z เลย แล้วเดี๋ยวไว้ค่อยรีวิวฮูป้าอีกทีนะว่ามันใช้ ulti ได้2รอบ เนี่ยเห็นนะ ulti ขึ้นอีกแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะลอง auto กันดูนะว่ามันจะดึงทุก turn ไหม เวลา auto แล้วมันจะดึงไหม นะดึง ulti เนี่ย ulti ขึ้นอีกแล้วเห็นนะ ดึงทุก turn นะครับดึงทุก turn เห็นนะดึงทุก turn นะครับถึงจะ auto มันก็ดึงนะครับ ยิ่งหนูชมพูเราตายยากเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้ใช้ ulti เยอะเท่านั้นนะครับสำหรับหนูชมพู แต่ถ้า damage เราปิดไม่ได้โดนส่วนเขาว่า เนื่องจากว่าเรา ไง ไอ้ตัวชมพูเนี่ยนอกจากว่าให้เพื่อนใช้ ulti แล้วก็แทบไม่มีอะไรนะครับ ก็คือจะเป็นอยู่แค่ตัวเดียวเลยอะ จะดีอยู่แค่ตัวเดียวเลยในทีมประมาณนี้นะ ถ้าฮูป้าเราตาย ก็สีมันกองนะครับ สีเด๋ เห็นนะ auto มันก็ดึง ulti เห็นนะ พอ ulti แล้วก็หนูชมพูเลือดลด นี่นะครับที่เขาใส่หนูชมพูกันเพราะเห็นนี่ แต่กับตัวธรรมดาที่ไม่ใช่ตัวเติมอันนี้เดี๋ยวไว้มา test กันอีกทีคลิปหน้านะครับเร็วๆนี้แหละ ช่วงนี้ เพิ่งจะว่างเว้นภารกิจครับ เจอกิจบอลโลกเข้าไป เวลาไม่ค่อยจะมีเลย <laughs> เนี่ยอันนี้ผม auto แล้วนะคอยดูนะ อันนี้มัน ulti เต็มอยู่แล้วเนาะ รู้ป้าก็เล่นสนุกนะครับ skill หมู่ตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คุ้มครับกับตัวเติม เติมค่อนข้างเยอะอยู่ <laughs> กว่าจะได้ร่าง master นี่หมดอีกเยอะครับ <coughs> ขออภัยครับ เดี๋ยวคอยดูนะว่ามันจะนี่ ulti ขึ้นอีกแล้วเห็นไหม เมื่อกี้น่าจะเป็นที่เพิ่มโค้ด 50% เอ้ย ที่เราใส่รวบรวมไว้ด้วยหรือเปล่า โค้ดมาถึงได้เต็ม ถ้าดูไม่ทันย้อนดูนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปทำงานแล้ว อัดคลิปตอน 7:58 8 โมงต้องไปทำงานแล้ว <laughs> ทำเพื่อชาว pokesaga เนาะ สายหน่อยช่างมัน เพื่อไปไวอยู่ครับสำหรับเล่นฮูป้า แล้วถามว่าฮูป้าแพ้ทางอะไร ก็ถ้าไม่นับ status นะ ผมว่ามันแพ้ทางกัดหลอดนี่แหละ เพราะมันติดพิษกัดหลอดได้ใช่ไหม ทีเนี้ยปัญหาเดียวจะอยู่ที่ กัดหลอดยืนไหวหรือเปล่านะครับ นี่เห็นไหม ulti ขึ้นอีกแล้ว ulti รัวๆครับแล้วใช้หนูชมพู แต่ข้อแม้เดียวก็คือว่าหนูชมพูจะต้องไม่ตายนะ ซึ่ง skill อื่นผมว่ามันจะคล้ายๆกับ เมกาเนนะ skill อื่น damage มันจะน้อย มันจะเน้นไปที่ ulti ซะมากกว่านะครับสำหรับตัวพวกนี้นะ ulti มันจะแรงอลังการมาก แต่ skill อื่นมันก็ ผมว่ามันหวังพึ่งค่อนข้างยากครับ skill อื่น ulti ulti รัวๆเลยเห็นไหม ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าค่อยลอง ตัวไม่เติมเนาะ ตัวเติมนี่มันดึงจนหนูตายอะ สำหรับถ้า damage เราไม่พอนะผมแนะนำให้ใส่เป็นใต้ดินแทนนะครับ เพราะใต้ดินมันจะมี passive ที่มัน ลดป้องกัน อีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ ตัวทำ damage เราจะทำ damage ได้เยอะขึ้นนะครับ และผล passive ของใต้ดินอ่ะมันล้างไม่ได้ลบไม่ได้นะครับ ก็ ถ้า damage เราไม่ถึงนะแต่ถ้า damage เราถึงสามารถปิดเขาได้ ก็ใส่ชมพูครับ แต่ในกรณีที่ damage เราไม่ถึง ปิดก็ไม่ได้ก็ใส่เป็นใต้ดินครับ ไม่ต้องรอ buff เลย อันนี้โกรธอยู่เท่านี้นะ ulti เกินอีก เดี๋ยวไว้ค่อยรีวิวทีหลังน้องภูป้า อันนี้มาดูเจนโนเช็คกับ หนูชมพู ก็บางคนที่ใส่เป็นโซโลอาร์คนะก็เพื่อกันตีเบิลนะครับ กับอาศัย buff ของ โซโลอาร์คด้วย เผื่อเจอเล็กเจอตัวล้าง buff อะไรเงี้ยเจอตัวดูด buff เงี้ย มันจะมีตัว buff 2ตัว ฮูป้าก็คงจะได้ buff แน่ๆครับคงจะไม่โดนล้างหมดนะ อันนี้มันอยู่ที่ ว่า speed เรา มันเป็นยังไงนะครับ จังหวะดีไหมต้อง balance speed เอาครับ <laughs> ไว้ตั้งชื่อเนี่ย <laughs> นะฮูป้าก็ยังเป็นฮูป้าครับ8 โมงแล้ว กวาดล้างเลยนะ แล้วเราก็มาดูสุดท้ายเลย ก็ถ้าดูไม่ทันย้อนเอานะครับคลิปนี้สั้นอยู่ ใส่เหมือนเดิมนะครับกับหนูชมพู หนูชมพูเนี่ยไม่ต้องปั้นเยอะนะครับเพราะเราเอามาเพื่อไอ้นี่อยู่แล้ว เอาแค่มายืนเฉยๆครับ ไม่ได้อะไรเลย งั้นดู turn แรกนะ ulti ได้ไหม ulti เลยครับเห็นไหม ulti อีกนะ นะครับดีตรงนี้แหละครับ สำหรับ หนูชมพูนะ ถ้า damage เราถึงก็โอเคโอเคอยู่ ครับคลิปนี้สั้นๆหน่อยนะครับขอจบไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ